สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่เนาะ ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องนกเขาใหญ่สายสองนะครับ วันนี้ก็จะพามา อาจารย์ทุกท่านมาชมเจ้าเอเชียนะครับ เข้าคู่ยากที่สุดนะครับ <laughs> นี่นะครับตัวตนของเขานะครับ เจ้าเอเชียครับ ตัวใหญ่ลายสวยนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นนกต่อตัวหลักของผมนะครับ นกต่อเก่งๆนกต่อหมานๆเลยนะครับ ตัวนี้ครับ แต่เข้าคู่ยาก ที่สุดแล้วครับ ที่ผมเคยเข้าคู่มาเนาะ ตัวอื่นเขาก็เทียบกัน บางทีไม่ถึงสองวันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเจ้าสองนะที่ผมแบ่งไป ที่ผมแบ่งไปแล้วนะเนาะ เจ้าสองนี่เทียบแค่วันเดียวนะครับ วันเดียวนะไม่ถึงสองวันด้วยซ้ำครับ ก็เข้าคู่กันได้นะครับ แต่เอเชียนี่ผมเทียบ คู่ก็สามวันนะครับ ก็ปล่อยเข้ากรงอีกหนึ่งวันเนาะ แล้วก็ ไป อยู่ในกรงใหญ่ ก็ ไล่จิกไล่ตีนะครับตัวเมียนี่สี่ตัวแล้วนะครับสำหรับเจ้าเอเชียเนาะ ก็ยังไม่ได้ลูกนะครับ เดี๋ยวลอง เก็บไว้ก่อนนะครับ ก็หนึ่งก็เนื่องจาก เขายังไม่มีประสบการณ์เนาะ ไม่มีประสบการณ์ ด้านโน้นนะ ก็ต้อง เลี้ยงต้องซ้ำต้องเลี้ยงกันไปก่อนนะครับ โอเคครับก็จะพาอาจารย์ทุกท่านไปชมเจ้าดิวนะครับเดี๋ยวผมลอง เอาเจ้าดิวลงมาให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันนะครับขึ้นเต็มที่แล้วนะครับเจ้าดิวนะครับ รอพรุ่งนี้นะครับ จะเอาเข้าพระเนียดให้อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันนะครับ สำหรับเจ้าดิวนะครับนะครับเดี๋ยวไปชมเจ้าดิวครับผม นี่นะครับตัวตนของเจ้าดิวนะครับ ดิวยาวๆเลยนะครับตัวนี้ครับ จนคิดว่าเป็นดิวตันนะครับ <laughs> บางทีไม่มีกุกเลยนะครับ ขันดิวยาวๆเลยนะครับ นานๆที่จะมี กุกมาแกมเนาะ นี่นะครับตัวตนของเจ้าดิวนะครับ เห็น ขึ้นแล้วนะครับมีคูเดียวมี ขันมีเรียกเนาะ ก็ รอนะครับ พรุ่งนี้นะครับ อ่าอันนี้ก็ก็ถ้าฝนไม่ตกนะครับ ก็จะเอาเข้าพะเนียด อาจารย์ทุกท่านได้ชมกันนะครับ เจ้าหลิ่วห้อยนะครับ เดี๋ยวลองจดคูกับเจ้าสองดูครับ ไปครับหุ่นเจ้าสองเจ้าเจ้าเอเชียนะครับ โอ้นะครับเอเชียเอาแล้ว โอ้ดิวเจ้าหลิ่วห้อยยังไม่กล้านะครับ เจ้าหลิ่วยังไม่กล้านะครับ เอเชียนี่ไม่ต้องห่วงนะครับ จะจิกจะตีเขาอย่างเดียวนะครับ ขนาดตัวเมียนะเทียบคู่กันแล้วยังจิกยังไล่ตีนะครับ เอเชียนี่ดุมาก นี่นะครับ เอาไหมดิวโอ้เจ้าดิว ยังไม่กล้าเนาะ แต่ว่าเขาขันเขาเล่นแล้วนะครับเขาเรียกเขาคูเนาะคูเดี่ยวแล้วนะครับ ดิวแบบยาวๆเลยนะครับสำหรับเจ้าดิวนะ เอเชียนี่คึกจัดนะครับ ที่สายสองก็เมื่อคืนก็ฝนตกนะครับตกหนักเลยครับเมื่อคืนครับ อันนี้เช้ามานี่เพิ่งหยุดนะครับ ตกต่อเนื่องกันมาหลายวันแล้วนะครับ ที่สายสองนะครับ เจ้าดิวยังไม่ กล้านะครับ เจอเอเชียเข้าไปนะครับ โอเคครับก็จะเอา เจ้าเอเชียแล้วก็เจ้าหลิ่วห้อยนะครับ ออกมายืดเส้นยืดสายเนาะอาบแดดนะครับผมก็จะทำแบบนี้นะครับถ้ามีเวลานะครับ ไปครับผมอาบแดดยืดเส้นยืดสายครับ อ่านี่นะครับก็หลังจากที่ชมเจ้าดิวเจ้าเอเชียเสร็จแล้วนะครับ ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชมนกที่ผม จับขึ้นกรงนะครับ ใหม่นะครับเนาะที่ผมลงแบ่งไปนะครับ ตัวนี้อู้ขันนะครับขันเรียกแล้วนะครับ ขันดีครับตัวนี้ครับ ผมขึ้นกรงได้ ไม่ถึงอาทิตย์นะครับตัวนี้ครับ ขันแล้วนะครับ นี่นะครับตัวตนของเขานะครับ ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ครับ ตัวใหญ่ลายสวยนะครับ โอ้เอเชียนี่ คึกจัดเลยครับ <laughs> จวดจวดเลยนะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปชมเจ้าเอเชียสักหน่อยครับ คึกเหลือเกินครับ นี่นะครับเจ้าเอเชียครับ คึกจัดนะครับ นี่นะครับ ความคึกขนองของเจ้าเอเชียนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับดุรันแน่นอนนะครับ จะจิกจะตีอย่างเดียวครับ โอเคครับก็ จะพาอาจารย์ทุกท่านไปชม สมาชิกใหม่นะครับสองตัวสองขุนพลนะครับไปครับ